EP 3 จะพูดถึงเรื่องของ skill เป็นสำคัญนะคะ skill เนี่ยเราสามารถเลือกคำที่เหมาะสมตามที่น้องๆคิดว่าน้องๆเป็นคนอย่างไร มี skill อะไรที่น้องๆสามารถ present ให้กับHR ได้ ทีนี้พี่ list มาหมดเรียบร้อยแล้วว่า skill ที่จะใส่เนี่ยเราสามารถเลือกได้ 3-4 อย่างที่ทำให้นายจ้างชื่นชอบนะคะ skill ที่1เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ time management เนาะก็เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรื่องเวลา เราเป็นคนจัดการเวลาได้ดีตรงเวลา แล้วก็บางคนอาจจะเป็นแบบ problem solving ก็คือมีวิธีการแก้ปัญหาที่ดี สามารถทำงานภายใต้แรงกดดันได้ หรือว่า teamwork เนี่ยสำคัญสุดๆ เช่นกันนะคะ น้องๆสามารถ screenshot หรือว่าเลือก 1 ใน 10 skill เนี่ยที่เหมาะสมกับตัวน้องๆมากที่สุด เอาไปใส่ในเรซูเม่ตรงส่วนนี้ได้เลยค่ะ น้องๆสามารถทำเป็นจุดแบบ dot dot 3ถึง4ไม่ใช่4ถึง5จุด แล้วก็แบบให้คะแนนตัวเองเต็มสมมุติว่าไอตัวกลมๆ dot dot จะเป็นแบบ 5 จุดใช่ไหมคะ เลือกใส่ให้เต็ม 5 ไปเลยค่ะ แล้วก็เวลาถามเรื่องเรซูเม่เนี่ยเขาก็จะถามน้องๆว่า teamwork ที่ you คิดว่า you ได้คะแนนเต็มตัวเองเกี่ยวกับเรื่อง teamwork เนี่ยไหนลองอธิบายให้ฟังซิว่า you ทำงานเป็น teamwork อย่างไร หรือว่า skill อื่นๆ ประมาณนั้นเลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยค่ะ เจอกัน EP ถัดไปขอบคุณค่ะ